ปลาดุกใหญ่
ประมาณเนาะกับน้องไผ่มื้อเช้า
พยายามใกล้ๆพะนะแม่
<laughs> น้องไผ่กำลังเอาผักลง
บวบจ้ะ ดอกแค่
การแล้วว่าหัน แม่น้องไผ่ตำบักพริกดิบบักพริกสุกใส่กระเทียม
นั่น
มาเด้อแฟนครับสุหมองสุบ้านแล้วครับกินของง่ายเหมือนกันแซ่บ
จ้าสวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องมื้อนี้ มีตู่ผ้าผีผ้าน้องมาเบิ่งแปลงผักพอ เราปลูกไว้เป็นแถวงามกำลังปง ผักกันหอม อันนี้ผักกาดใบสอย แม่ตู่ซื้อมาให้ พอเรากาไว้ เกิดดีคัก ผักกาดแซ่ จังน้อยก็งาม วันนี้ที่พาพี่พาน้องมาหนึ่งปลาแม่น้องไผ่กำลังหาผักอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งแม่น้องไผ่ได้ผักอิหยังแน่แล้ว ผักพริก กำลังเป็นหน่วย ตะปลูกอิหยังไว้กระดก ของแม่ตู่โดมก็ยังบ่ทันได้ เสียหญ้าอยู่ หน่วยกำลังสบลบขึ้น
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
สวัสดีจ้าแม่น้องไอ้มื้อนี้สิมาเก็บผักจ้า
ได้ผักอิหยังแน่แล้ว
หาเก็บผักกินน้องอ่ะ
ได้สายบัวจ้า
โอ้ยสายบัวเป็น
สิแป๊บบัก
สิพา
ตะแจง
บวบ
ไปหนึ่งปลาคอใหญ่
แสบ
ป้าป้าป้าพูดพูดพูด
พูดอ่ะ
บักบวบ
แม่น้องไฟสิเอาอีหยังบักบวบติ
บักบวบ
โอ
บักบวบ
เหย้า
้ยาวหน่วย
ปุ่นแม่สองหน่วยบักไง
ฮอดสามหน่วยนี่กินบ่หมดดอก
พี่น้อง เอาสองหน่วยบักไงอยู่พุ่น
มันแจเหรอตัวนี้
อ๋อ
มันแจเหรอ
หน่วยน่ะก็ไงโอ้ยเฮาบ่เห็นจักเที่ยเนาะ
ฮะ
น่าแต่นั่นรถมาเบิ่ง
เบิ่งอยู่เด้หังบ่เห็น นี่แถวนี้มีบ่ เก็บ
ต้นบักมีคุณหลายถ่วมหัวเมตู้แล้ว พอเราปลูกไว้คู่สางามคักนี่ ย่านแม่นสิเม็ดของเราล่ะสิเป็นหน่วยก้อนหมู่คือ แม่น้องไผ่กับแม่น้องไอ
เอาดอกแค่ไปหนึ่งใส่ปลาจ้ะ
เอาดอกแค่
ดอกแค่หลายหลาย
ผักก็หาเก็บอยู่อ้อมคู่สาของอันพ่อนี่ล่ะ บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องเอ้ยหา เก็บเอาน้ำ ทงไห้ทงหน้าปลอดสารพิษ
พอได้อยู่ได้กินบ่ต้องซื้อ
เอา
หอยตูอยู่ในสวนปุ่นต้นงามงาม
หลายจ้ะ
พ่อไป
พอ
เอายอดมันนำเนี่ย
พอแล้ว
ยอดกระเสียบอยู่ดิ แม่น้องไอ้กำลังเก็บผักอีตูผักอีตู
ผักอีตู
หิวหยัง
เกิดอยู่ เกิดอยู่ในสวนนี่ผาผาล่ำคือดีแท้
เกิดอยู่กลางสวนพี่น้อง
มันอัน
เกิดอยู่กลางสวนงาม
ในมันก็สิมันโลนอยู่นี่ตัว
เซ็ดขี้หูให้พุ่นเด้นี่ ขั้น
ตุลา
เคยอันนั้น
เคยได้กินหญ้ามาหาแม่
ยามนั้นก็เอาผ้าเซ็ดๆให้ไป
เคยได้กินหญ้า กินหญ้าพอละ ไป แต่บัก
เก็บเอาบักกอก
เก็บประกอบพี่น้องประกอบล้นละตัวเนี่ย
บักกอกสุกพี่น้อง มันมันสุกนี่ล่ะมันตำใจหงแซ่บๆเด้
นี่
เนาะบ้าสุกหลายอยู่
สุกหลาย
เก็บเอาถ้าไปตำใส่บักฮุงมันแซ่บได้บักกอก
ตำใส่บัก
หอมหอมเดี๋ยวเฮ็ดแจ่วประกอบ
ต้นนี่
โอ้เดี๋ยว
กินกับหนึ่งปลา
อันนั้นมัน
เก็บเอาหลายๆโลด มันมันเดี๋ยวเรากับ พี่น้องมาขอไปใส่บักฮุงเขาก็ให้ไป กำลังหล่นกำลังสุก เก็บพริก เอาพริกเดียวต้นเดียวสองต้น
เดี๋ยวสองต้นอยู่ญี่ปุ่น พี่ขี้หนู ต้นหนึ่งอยู่หันเดี๋ยวจังสิลงไม้พี่น้อง
พอได้เล่ม
ถ้าไถเราก็สิลงไม้อันนี้แป๊บพี่ขี้หนูเป็น
ฝีมือพ่อใหญ่รุ่น เฮ็ดอ่างน้ำพอแล้วมาสูบน้ำขึ้นไว้เท่าหดผักหดต้นไม้ต้นหยัง ล้อใหญ่ ล้อรถไถใหญ่ ต้นนี้อยู่หน้าเถียงนา ต้นวาสนา ผู้ใดปลูกเป็นดอกเพิ่นว่ามีวาสนาคัก สิมีโชคมีลาภพะนะ เบิ่งนำกันเด้อว่าอีกจักเดือนมันจังสิเป็นดอก ไฟดังไฟแท่นไว้ตู้เด้อ
เนี่ยตู้เป็นตากล้อง ติดบ่น้อพี่น้อง
เอาเอามีอันขี้ย่างบ่ ขี้ย่างมาใส่
อันนี้ก็ติดดีคือกันซ่อง
แม่น้องไฟดัง
กาแฟ
แม่น้องไฟดังก่อนเด้อ มันล่ม ล่มกลับขึ้นเหมือนจากทางตะเวนออกแล้ว ฝนสิหมด เขาฤดูหนาวดอกบุ
หมดบ่แต่เก่า
แต่ว่ากระแดดอยู่เด้เนาะแดดเป็นตะเม็นแดดฝนอยู่
ตกห้ามเขาดออยู่เด้
แม่น้องไฟดังก่อนเด้อ สินึ่งปลาสู่พี่สู่น้องกิน
หนึ่งปลาคอใหญ่กับปลาดุกใหญ่เด้อพี่น้องมื้อนี้
น้องไฟกับพ่อใหญ่รุ่น
ลุงรุ่นกับอันน้องไผไปยามได้ ตัวบักใหญ่
รุ่นเราใส่เบ็ดมาไปงัวออกคอก งัวออกคอกงัวว่าตั้งแต่กินหญ้าเอาออกคอกบ่ล่ะพ่อใหญ่รุ่น
หืม
เอากุมผ้าหน่อยออกคอกบ่
บ่บ่ได้ออกดอกมันห้องแง่ๆนี่
เตี้ย
เที่ยงมันกินอยู่
เตี้ย
สวัสดีครับผมดินซานบ้านน้อยครับ
แม่น้องไผสิลงมือหนึ่งแล้วเด้
แม่น้องไผหมักปลาเรียบร้อยแล้วจ้ะ หมักมาแต่ในบ้าน ลุงรุ่นไปยามมากอะคั่วไว้เลย
เดี๋ยวกันนะดีมาไกลๆพี่น้องเบิ่งกันอืม
ตัวบักใหญ่เอาไปตู้ห้องจ้ะ
เอา ลูกตัวใหญ่คน
ปลาดุกใหญ่
ประมาณเนาะกับน้องไผ่มื้อเช้า
หมาน้องไผว่าแม่นที่ไปยามใกล้ๆพะนะแม่
<laughs>
สาที่ลุงรุ่นเหมาไว้น่ะ ใส่เครื่องสมุนไพรจ้ะ หมักใส่เกลือใส่รสดี ไปตู้ ปกหนาอีกรอบจ้ะ
ผักยังถ้าใส่ที่หลังติมันนะ
ผักแม่น้องไอ้กำลังล้างอยู่
ใส่ที่หลังมันเปื่อยเร็ว
ใส่อีกซึ่งหนึ่งก็ได้
แม่น้องไฟกำลังเอาผักลง
บวบจ้ะ ดอกแค่
เอาผักใส่อีกสั่นหนึ่งเด้อ
ใบพร้อม ใส่คนละสั่นผักอีหุ่มจ้ะ
ผักหุ่มเป็นยาดิ
แม่เจ็บมาแต่ในบ้าน
เป็นยา
อันนี้ยอดผงชูรสดิ
ล้วนแต่สมุนไพรเด้อ
เนื้อปอยอดอีหยังก็ประตู
ผงชูรส
ติ
แม่น ยอดผงชูรส
แม่น้องไอ้กำลังปอกสายบัวอยู่จ้ะ
ใส่
นี่บักกอกข้าวสิตำแจ่วจ้ะ
นี่เลย
ขยัน
สายบัวลงแล้วเด้อ
บัว
อืม
บอกเลี้ยงนายกเด้อพี่น้อง
สายบัว
นายกกำลังหาเสียง
เพิ่นนายกนี่เพิ่นหาเสียงว่าให้อันเก็บวิธีเก็บขยะ อยากได้คือ อยู่
เฮาก็ทำลายเองก็ได้เฮาใส่แล้วเฮาก็เผา
แนวที่เฮาทำลายบ่ได้แหมหลอดไฟจังซี่แหม
แม่นอยู่
หลอดไฟพวกแก้วแตก
หลอดไฟพวกแก้วแตกจังซี่เนาะ
เออ แม่นเฮาทำลายบ่ได้บ่ฮู้ว่าสิไปถิ่มใส่
แก้วแตกจักสิเอาไปทิ่มใส่ สิฝังน้ำหน้าก็ย้านไถขึ้นมาพ้อ
ฝังบ่ได้ดอก
ฟังบ่ได้ดอก
อืม หาน้ำเสาะไปมันสิไปเหยียบไปหยัง
สิฝังน้ำกันแท้น้ำหยังก็ย้าน
แต่ว่าเฮาสิไปถิ่มใส่
ให้แม่น้องไผ่เตรียมพริกไว้จ้ะพริกหอมกระเทียม
ถ้ากลัวเต
คั่วแล้วก็สิตำแจ่วใส่บักกอก
อืม แม่น้องไผ่กำลังขัวบักพริก
คั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมจ้ะ ตำแจ่วถ่าปลา
ฮะแม่น้องไผ่กำลังตำ
เอา
มามืดได้เดี๋ยวเห็นบักพริกแดงใจไวอยู่
เดี๋ยวให้พี่น้องอยู่ใกล้ไหลไปปะพริกสิเด่นเข้าตา
เหยียบแม่นเข้าตาแล้วว่าหัน แม่น้องไผ่ตำบักพริกดิบบักพริกสุกใส่กระเทียม
โคกนี่มันเมินเนาะ
หอมหอม
มันบ่คือโคกอันหิน
แม่น้องไผ่ตำกันเด้อ
อันนี้เขาเอิ้นโคกอีหยังคือเมิน
หกปูน
เตี่ย มีเนาะ
แม่น้องไผ่กำลังปรุง
อุ้ยบักกอกกระล่น ปลาแดกจ้ะ
ปลาแดก พอดาวปลาแดกแซ่บปลาดานัวกูคั่วกูคุ้นกูดาวบันดอน
ปลาแดกจักหน่อย
อืม
ชูรส
อืมมันชูรส ชูรสใส่ มะกอกที่เด็ดแม่นมะกอก
น้ำปลาจ้ะ
อืม
นี่
ที่เด็ด
บักกอกใส่
หอมเด้มะกอก มะกอกสุก
หอม
อืม
เอาในลงไปพร้อมเลยค่ะ
เออ
หอมบักกอกห่วยๆแล้วไป
หอมไม่ห่วยละ แจ่วบ่ได้ซิมดอกครับ ไปซิมใส่กันกับนึ่งปลาพุ่น
เก้าพี่น้อง เก้า นี่จ้ะ
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องตำแจ่วบักพริกดิบ
วางสัตว์
บักพริกสุกใส่บักกอก โอ้
มาคัน เอาออกมานั่นได้
เปิดเบิ่งกันพี่พี่น้อง
แม่มอายหวนหวนแล้ว
เดี๋ยวพักให้แม่น้องไอเอ็นตักใส่จานกันปุ่นปลา
พุ่น ปลาเปื่อยแล้วล่ะฮอดปานนี้
เนาะ
เดี๋ยว เอาฐานนี้มาใส่ปลา
แม่น้องไผกำลังสิตักปลา
โอ้ยปุ่นพี่น้องเนื้อจนผุหมดแล้วล่ะ
เปื่อยๆ
เอาตักออกนึกจังไดถ้าทับพี่ติ
ฐานทับพี่
เอาวางสัน
อืมเนี่ยกิน
เดี๋ยวจำพระกัน
เสา เสานี่พี่น้อง
อาเปิดให้โศก
หนึ่งปลา
ปิ้งมีปิ้งอันปลานิ่นของกระถินหน่อยบ่นี่
ปลาแดก หนึ่งปลาแดก
ที่แม่นปลาปลาแดกไหม
ของปลาหน่อยซอยเดิม
แมน
เออ
ต้องพอหน่อย
อันนั้นมันหนึ่งปลาข้อใหญ่กับปลาดุกใหญ่
วันเขานั่น
มาเด้อแฟนครับสุหมองสุบ้านแล้วครับกินของง่ายเหมือนกันแซ่บๆบรรยากาศเย็นๆลมว่อยๆช่วงสีเขา ปลายฝนต้นหนาว
จำเขาพระกันพี่น้อง
ปลาดุกจังไดมันเป็น
ใหญ่ครับคือว่าทุ่มหมานกั้บกับน้องไผ่มื้อเช้านี้
เอ ย ยังได้จังอยู่เบ็ดเนาะ
ลูกหลาน
ปลาดุกใหญ่กับลาบเนาะแม่น้องไผ่เนาะ
ลาบแล้ว
บ่บ่หาแต่ใส่กันกล้วยปลาดุกตัวนี้ปานนี้
ใส่ขันกล้วยน่ะมันจังบ่ข้าว เป็นว่ากันลาบ
กันกล้วยน้ำ
ตำราบ้านเฮาเนาะ
พอดีบ่ มักปลา
พอดีอยู่
มาเด้อพี่น้อง นึ่งปลากับแจ่วประกอบจ้ะ
หอม หอมตะไคร้
ห่อนๆมาเด้อ
โอ้ใส่บัวของโดนเลย
เริ่มตั้งน้ำไม่พอ
อยู่ในตู้เดียวปลา
อืมไว้หัน แบ่งผักให้ มันก็ได้เอา
กุยแก้วมือ
แก้วบักกอกเล่น
อืม
เดี๋ยวก็ยัง เดี๋ยวก็
ปลาไหลบ่อยากสิอ้อมหมูแรงเนาะ
ให้ตัวหมันอยู่เนาะ
ให้ปลาไหลเตี๋ย
ปลาไหลใหญ่สามตัว เพราะว่าปลาดุกลุกเลย
ไปเด้อยายท่อง
ปลาดุกหลายปีเขามันบ่อน
ดู นี่กินปลา
สงสัยปลาดุกกันสิออกจากสาหมู่เฮา ซื้อไปไหมเพราะว่าเพราะว่าสาเทิงพรรษาสองปีพรรษาทีหนึ่ง
โอ้เพิ่นอยากกินปลาดุกหน่อยน้ำเฮาก็หลาย
หืม
โอ้แต่ว่าสิเฮ็ดจังไดเด้อพี่น้องมันก็ <laughs> หลายคน เพิ่งเดี๋ยวนี้มันก็หมดเนาะแม่งไผ อืม
มันจะเบิ่งแรง
มัน มันแล้วมัน
พอดีเอี่ยมากกันเลย ฝากเอี่ยไปหมด
ตอนนี้มันบ่ขึ้นอีก ขึ้นก็บ่พอสิได้ฝากให้
แม่แหม่มเด้อมายาม
มันต้องร่มๆหมดเลย
อืม มันหมดแหมคันมันอันขอนมันพอหมดอย่างนี้น่ะมันขึ้นมาแล้ว มาสิทาปลาก่อน มันก็บืนขึ้นมาหมดแล้ว
ยามปลาดุกหน่อยแม่น้องไป
การที่ส่งส่งของดิบไปเนี่ยมัน มันโดนมือมาสองมือสามมือสิปลาปลา
บ่ดี
ปลามันก็
มันได้เฮาก็ตักแห้ง
โอ้มันว่าตากแหงบุ
ถ้ามันบ่มีจังซี้
อย่าว่าสันมาซื้อของคุยซะตะแก้ว อืม
เช้าในหนองไผ่กันจะมีบ่เป็นงั้น
เป็น น่ะ มันเสียมันได้เนาะ
วันนี้เป้งเห็นเบิดแล้วเนาะ
คิดว่าปลาลูกคอกหลายหมู่
เสียได้
เนี่ยมันเนี่ยครับเนาะปลา เดี๋ยวผู้ได้เบ้าปุ๋ยบ่
มา
อืม
มามามากินข้าว หนึ่งปลาข้าวใหญ่กับปลาดุกใหญ่อาทิตย์
แซ่บ
มาเรื่องเขียง
วันข้าวที่เริ่ม
อันนี้ก็เป็นตาเสียเพื่อกันเนี่ย
หืม
กินหยัง
เอามา
เอาหยังให้
อาจารย์ทำมา
ขัวหนูใส่อันผักใส่
เดี๋ยว
โอ้ ก่อนหนูไปแล้วพี่น้อง
โอ้ครับ
ว้าคือเป็นแต่แซ่บจ้ะ
เท่เลยไปยัง
เทเลยเทเลย
มาเด้อพี่น้องขัวหนูกับมีบัดนี้
โอ้หนูบ่บ่พริกนี่แม่
ห่วยลูกโดดด้วยนะ
ดูของแท้ตัวนี้
ปาดโถ
มันเป็นพอโดดที่ซ้ำใด
ปาโตโตอ๋อบ่ล้างดอกมันสิสร้างกันเพิ่นว่า
หันพอเป็นพอเป็นตลาดที่ก็เป็นตะมาดูด้วยเนาะ
เออ
นี่ก็ได้พี่น้องว่าเนี่ยเนาะกินมา
ไป
ไปไป
ไปก่อน เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว จำจุน้ำมือบาดมึงนะ
บางหันนั่นแม่บางอ่อนอยู่นครสวรรค์โทรมามาเด้อกิน หนึ่งปลาเด้อจ้ะ
เสียงติงมิงติงมิง
เอานครสวรรค์น้ำท่วมบ่น้อง
มาถามเรา
ซี่เพิ่นโทรมา
แม่น เพิ่นโทรมา
อืมแซ่บอยู่บ้าปุ้ย
เพิ่นเบิ่งสามปีแล้วเพิ่นรุ่น
อืม
ไอ้บัวนี่แซ่บ
สายบัวนี่ผัดใส่น้ำมันหอยก็แซ่บเด้อ
ห่วยกินง่ายปานนั้นสิ
แม่น
บ่แซ่บปานผักบุ้ง
บุ่งแซ่บกว่า
<laughs> แม่นแล้วเจ้าหาเก็บผักบุ้งไป
บุ้งแซ่บกว่า
มาผัด
ไม่ลวกเลยผัดละ
ไปอยู่กินดีครับ
มันมักกินผัก
กับของหนู
อืม โอ้หนูว่ามันเข้าที่ต้นเห็นไหม
ผักเติบอยู่
มาปุ๋ยคนหนูมาส่ง
อืม หนูบินตั้มอะไร
กินเขาไม่ผัก
เป็นสิอยากน้ำมันพยาบัติ
มันได้วิตามินนะ
ของเจ้าจริง
พวกมื้อเช้า
มาว่าหั่น
พอแล้วก็มา
ไม่ตัว โอ้ยสนิทจิ้มปอกคอใหญ่ตัวไปได้ไหม บาดุกมันเนียนๆครับ อืม
ต้องไปไปยามปลากำมากินข้าวแล้วเด้อพี่น้องหิวข้าว
ปฏิว่าคือ ไปนำกันคือเบิ่นกันนี่เบิ่นร้านแนวที่
ของแห้ง
นึ่งปลาใส่ผักแค่กับแจ่วผักพริกดิบเข้ากันครับเนาะ
มันแซ่บพ่อเนี่ยนะก็แซ่บพ่อนั่น
แม่ว่าเอามีหนวดแบบเด้อ
หืม
มีแล้วเพิ่นว่า
เป็นเบา
ผู้เบา
เป็นบ่าวแล้ว
โอ้
ว่าดิวๆก็มีก่อนน้องไผอีกว่านะว่า
มันจะเป็นเบา
เสียงแตกเบา
โอ้ เป็นเบาคนมันสาวบ่เนาะ
แม่ว่าจังน้อยไปตัดผมสิไว้โกนหนวดพร้อมติ
เบา
มื้อนี้อั่นบ่มีปลาดุกน้อยดอกแม่แหม่มมีปลาใหญ่ ปลาคอใหญ่มาเด้อแม่แหม่มน้องเด้น่ะ
ห้าสิบเอ็ด
เอฟ ซี ทางญี่ปุ่นดิ
แม่น
ให้เด้อจ้ะผู้อยู่อั่น ไก่เนาะเพิ่นอยากกินน้ำเฮา
อืม อยากกินปลา
อยากมก อยากปลาดุกน้อยพะนะ
ก็อยากให้กินน้ำอยู่
อยากให้มากินนำกันเด้อพี่น้อง ให้กินทุกคนล่ะแต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเฮา <laughs> บ่แม่น
เฮ็ดก็สร้างเรื่องไว้ในงานหน้าเขาที่
คืออยู่
ห้างเทียได้หลายๆจังซี่ปันพี่ปันน้องยายพี่ยายน้องกินแหมไป
มันมันบ่สิบ่บ่พอสิลงก็ตั้งว่าติ
แม่นบ่พอสิได้ไปไปช่วงทางไกล
ว่าสิได้ ยังให้กินคนละหน่อย
สวัสดีครับขอบคุณเด้อแฟนครับสมองสมบัติแล้วครับที่ติดตามเช้านี้มื้อนี้ไปรุ่นพร้อมทีมงานพร้อมครอบครัวนี่นะครับขอข่าวสวัสดีครับ
จ้า
จ้า
ไป